สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจอมก็มาชวนรับประทานอาหารอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะจอมก็มาที่โรงแรม The Okura Prestige Bangkok นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนวิทยุค่ะ โดยสำหรับวันนี้นะคะจอมก็จะมาทานเป็น Sunday Brunch ค่ะ ซึ่งเขาให้บริการที่ห้องอาหาร Up and Above นะคะ ตั้งอยู่ที่ชั้น 24 ของทางโรงแรมค่ะสำหรับบุฟเฟ่ของที่โรงแรมนะคะเขาจะเป็นสไตล์ Japanese แล้วก็ Western Style ค่ะ จะมีทุกวันอาทิตย์ที่ 2 แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 4 ของเดือนนะคะ
สำหรับตอนนี้จำอยู่ในลิฟต์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ชั้น 24 ค่ะ ซึ่งที่ชั้น 24 นะคะ เขาก็จะเป็นชั้นที่เป็น reception ด้วยนะคะ ห้องอาหารก็อยู่ที่ชั้นนี้เหมือนกัน เป็นล็อบบี้ reception แล้วก็รีสอร์ทก็อยู่ที่นี่ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้จำอยู่ที่ชั้น 24 นะคะ โดยที่ชั้น 24 เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่เป็นล็อบบี้นะคะ รวมไปถึงชั้นที่เป็นห้องอาหารที่เราจะมารับประทานในวันนี้ด้วยค่ะ ดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ ห้องอาหารจะอยู่ด้านหลังนะคะ โดยอาหารที่เรามารับประทานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Sense of Sunday Brunch ค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีทุก week ที่ 2 แล้วก็ week ที่ 4 ของเดือนนะคะสำหรับ Sunday Brunch ของที่ห้องอาหารนะคะ สามารถนั่งรับประทานได้ยาวๆ ตั้งแต่เที่ยงครึ่งนะคะ จนถึง 4 โมงเย็นค่ะสำหรับแพ็กเกจที่จอมทานในวันนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา 2,950 บาทบวกๆต่อท่านนะคะ หรือว่าอยู่ที่ราคาเต็มที่ 3,472 บาทเน็ตค่ะสำหรับวันนี้เหมือนเช่นเคยค่ะ จอมก็มาเองไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ โดยวันนี้นะคะ จอมใช้บัตรเครดิต KTC ค่ะ ได้รับส่วนลดถึง 40% นะคะ รวมจ่ายอยู่ที่ 2,210 บาทเน็ตต่อท่านค่ะสำหรับท่านที่ทานแอลกอฮอล์นะคะ เขายังมีแพ็กเกจที่เป็น Free Flow Sparkling Wine อยู่ที่ 4,800 บวกๆนะคะ หรือว่าเป็น Japanese Craft Draft Beer นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 4,200 บวกๆต่อท่านค่ะสำหรับบรรยากาศในห้องอาหารนะคะ เขาก็จะตกแต่งมีความแบบเป็น Japanese Modern Style ค่ะ ห้องอาหารนะคะมีความปลอดโปร่งค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นกระจกใสรอบด้านที่มีหน้าต่างสูงจรดเพดานนะคะ ก็จะทำให้เห็นวิวด้านนอกจากมุมสูงด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีดนตรีสดสไตล์แจ๊สบรรเลงเคล้าคลอตลอดระยะเวลาการรับประทานอาหารเลยค่ะ ถือเป็นการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายสบายๆเลยค่ะ
เอาละค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้จำได้โต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ อธิบายเราเบื้องต้นค่ะ เกี่ยวกับ วิธีการสั่งอาหารนะคะ ซึ่งการสั่งอาหารในห้องนี้นะคะ ก็จะมีทั้งส่วนที่เราไปตักอาหารเองด้านหลังนะคะ ตาม station ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของบางเมนูที่เราจะต้องนำป้ายอาหารนะคะ ไปวางที่เคาน์เตอร์ค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Canadian Lobster นะคะ คานิมิโซะค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของฟัวกราค่ะ ในส่วนของไลน์บุฟเฟ่นะคะ เขาก็จะจัดเป็นสัดส่วนของไลน์อาหารที่ชัดเจนแยกไปโซนหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งในแต่ละ line station จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจอมจะพาไปชมกันค่ะ เปิดมา station แรกนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อ prime rib ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีเชฟคอยบริการหั่นเนื้อให้เรานะคะ พร้อมกับราดซอสให้เรียบร้อยเลยค่ะ เขาก็จะเสิร์ฟคู่กับในส่วนของมันบดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ขนมปัง Yorkshire pudding ค่ะ station ติดกันนะคะยังคงเป็นเนื้อค่ะ ในส่วนนี้จะเป็น station ของข้าวเนื้อวากิวตุ๋นค่ะ
อันนี้เป็นดงบุรินะคะ เป็นข้าวเนื้อวากิว
เราไปต่อกันที่ station อาหารอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งในโซนนี้นะคะมีอาหารหลากหลายเลยค่ะ รายอาหารแรกที่จอมจะพาไปชมนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีทั้งในส่วนของเนื้อค่ะ ตัวแรกนี่ก็จะเป็น short rib ตุ๋นนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของแก้มวัวค่ะ lamb Wellington pork chop short rack ปลากิงกิอยู่ในยูสุซอส ตัวนี้เป็นกุ้งนะคะ เป็น shrimp gambas ค่ะ Black Mussel นะคะ ซึ่งเขาจะนำไปผัดกับใบโหระพาค่ะ สำหรับในส่วนของเครื่องเคียงนะคะ เขาก็เตรียมไว้ให้เราหลายเมนูเลยค่ะ มีกระเทียมย่าง ฟักทองย่างนะคะ มะเขือยาวย่าง มันอบ salted baby carrot สำหรับ station ถัดมานะคะ จะเป็น station ที่เราเอาป้ายอาหารที่จำอธิบายตอนช่วงต้นนะคะ มาวางที่เคาน์เตอร์นะคะ เพื่อเป็นการสั่งอาหารค่ะ ซึ่ง station นี้นะคะจะมีเมนูที่เป็น pan-seared ฟัวกราค่ะ Canadian lobster นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นคานิมิโซะค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น station ของซาชิมิแล้วก็ซูชิค่ะ ขอบอกว่าซาชิมิของที่นี่นะคะ มีปลาหลายชนิดเลยค่ะ ที่บางชนิดเนี่ยเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในที่เป็นไลน์บุฟเฟ่นะคะ เริ่มตัวแรกนะคะจะเป็นปลาบุรีค่ะ ถัดมานะคะเป็นแซลมอนค่ะ ตัวนี้เป็นฮอนมากุโระดองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นฮอนมากุโระเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ดองนะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ จริงๆเชฟก็มีหั่นไว้เหมือนกันนะคะ แต่ก็เราก็อยากให้เชฟหั่นนะคะ
สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นปลาไทยค่ะ ซึ่งตัวนี้นี่จอมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ เชฟจะเอาไปสะดุ้งน้ำร้อนค่ะ เชฟบอกว่ารสชาติจะคล้ายๆปลาเก๋านะคะ จะมีความหนึบๆที่ตัวหนังค่ะ แล้วก็เนื้อก็จะมีความแน่นค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นเมนูที่วางอยู่บน on ice นะคะ ก็อันนี้เป็นไข่ปลาคอดดองนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีการใส่ปวยเล้งด้วยค่ะ ข้างๆใส่กล่องน่ารักมากเป็นเมนูข้าว top ด้วยหน้าปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มียำสาหร่ายค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นซูชิค่ะ ก็เขาจะใส่ในกล่องไว้อย่างน่ารักแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ มีทั้งส่วนที่เป็นซูชินะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น โรลด้วยค่ะ สำหรับ station นี้นะคะจะเป็น station Seafood on Ice ค่ะตัวแรกอันนี้เป็นหอยนางรม Fine de Claire จากฝรั่งเศสนะคะ ถัดมานะคะเป็น Black Mussel ค่ะ ก้ามปูชูไว ขาปูทาราบะ กุ้ง นี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ station ของปลาไหลค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเทมปุระนะคะ สำหรับ station ด้านนี้จะเป็นอาหารแบบสไตล์ไทยนะคะ มีติ่มซำต่างๆนะคะ อาหารไทยก็จะมีทั้งในส่วนของยำนะคะ มีพวกปอเปี๊ยะสดนะคะ มีน้ำตกนะคะ มีไก่ย่างค่ะ ลาบก็มีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฟองเต้าหู้ห่อกุ้งค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นติ่มซำค่ะ ก็จะมีเป็นขนมจีบกุ้งนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกับข้าวที่ทานกับข้าวสวยค่ะตัวแรกนะคะจะเป็นแกงมัสมั่นเนื้อแกะค่ะ บรอกโคลีไข่ข้น ปลานึ่งซีอิ๊ว ผัดกระเพรา กระเพาะปลาเนื้อปูค่ะ เขาจะมีเป็นเนื้อปูนะคะ ที่พร้อมทานได้เลยนะคะ อยู่ในถ้วยเราสามารถตักท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น ล็อบสเตอร์ bisque ค่ะ เข้มข้นมากเลยนะคะ มุมด้านนี้นะคะจะเป็นพวก cold cut ต่างๆค่ะ ซึ่งเขาก็มีหลายแบบอย่างให้เราได้เลือกเลยนะคะ
ก็สไลด์กันตรงนี้สดๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็น coppa ham เหรอคะ
ซึ่งบริเวณของพวก cold cut นะคะ เขาก็พยายามแบบทำเป็นเมนูต่างๆที่ทานควบคู่กันแล้วก็จะเข้าคู่กันนะคะอันนี้เป็น burrata cheese ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น crab cucumber salad ค่ะ
สำหรับในขวดนี้นะคะเป็นคีนัวสลัดค่ะ ตัวนี้เป็นแซลมอนมูสค่ะ เขาใช้สีสันแล้วก็การจัดแต่งที่มีความแบบ Japanese style มากนะคะ สำหรับโซนนี้นะคะจะเป็นโซนของชีสค่ะ ซึ่งขอบอกว่า station ชีสของที่โรงแรมนะคะ มีหลากหลายแบบนะคะ ให้เราได้แบบเลือกสรรกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขามีการจัดวางอยู่ในภาชนะที่มีความแบบสวยงามนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกฟิกสดนะคะ หลายๆที่จอมไม่เคยเห็นเลย ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นลูกฟิกแห้งนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงต่างๆที่ทานด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นพวก butter นะคะ อยู่ในใกล้เคียงกันด้วยค่ะ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ในส่วนของน้ำผึ้งค่ะ เขาก็จะมีเป็นน้ำผึ้งแบบรวงผึ้งเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ จะมีน้ำผึ้งเนี่ยหยดลงมาค่ะ ซึ่งเราก็สามารถตักจากใน ชามตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับโซนนี้นะคะจะเป็นโซนของขนมหวานค่ะ ขนมหวานแต่ละอย่างของเขานะคะ มีความ ใช้สีสันจัด ทำต่างๆ ได้มีความแบบน่ารักนะคะ มีความเป็น Japanese style มากนะคะ อย่างอันเนี้ยมาการองก็แบบดูสีสันสิคะ มีความน่ารัก มีลายเป็นลายดอกไม้นะคะ แล้วก็จัดใช้คู่สีที่ น่ารักมากเลยนะคะ พวกช็อกโกแลตต่างๆนะคะ เขาก็มีหลากหลายให้ได้เลือกค่ะ ในโซนของขนมไทยนะคะ เค้กต่างๆเนี่ยก็มีมากมายเลยค่ะ สำหรับเมนูฮอกไกโดชีสเค้กนะคะ อันนี้จอมก็แนะนำเลยค่ะ สำหรับด้านนี้นะคะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ เมนูที่แนะนำก็คงจะเป็นเมลอนญี่ปุ่นนะคะ ขอบอกว่าหวานมากเลยค่ะ นี้นะคะก็จะมีเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
จัดใส่ถ้วยได้
มีความตะมุตะมิ
น่ารักนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นเครปส้มค่ะ
นี่ค่ะ ตรงนี้มีเป็นแบบ green tea ไอศครีมนะคะ แล้วก็มีเป็นวานิลาด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีเป็น ท็อปปิ้ง เป็นไอศครีมชาเขียวที่ไม่หวานเกินไป มีความนัวมากๆ
นี่ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมอาหารกันค่ะ ก็จะมีทั้งส่วนที่จอมไปตักมาจากที่ station นะคะ แล้วก็ในส่วนของเมนู special ที่เราต้องเอาการ์ดที่เขาให้เราที่โต๊ะเนี่ยไปวางที่ station นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 เมนูนะคะ special เมนูแรกนะคะ อันนี้จะเป็น Canadian Lobster ค่ะ จะได้ท่านละ 1 จานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นล็อบสเตอร์แบบเต็มทั้งตัวนะคะ ขอบอกว่าคือจอมจิ้มขึ้นมาเนี่ย เนื้อหนักเลยนะคะ เนื้อแน่นมากๆเลย
สำหรับรสชาตินะคะเขาก็จะเป็นสไตล์แบบซอสเนยกระเทียมค่ะ ซึ่งเราทานเข้าไปนะคะ ก็จะได้ความหอมของกลิ่นกระเทียมที่มีความนวลเลยค่ะ เขาจะวางคู่มากับเลมอนนะคะ ก็จะทำให้มีความหอมสดชื่นค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูฟัวกราค่ะ ชิ้นของฟัวกรามาใหญ่เลยนะคะ แล้วก็วางอยู่บนขนมปังกรอบราดด้วยซอสค่ะ ฟัวกราของเขานะคะ มี texture ที่พอดีพอดีเลยค่ะ มีความเซ็ตตัวนะคะ ไม่เละค่ะ ก็จะเสิร์ฟวางบนขนมปังกรอบนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสสไตล์ balsamic ทางร้านอาหารนะคะจำว่าเขาเติมซอสได้มาพอดีค่ะ ตัวซอสเนี่ยไม่ได้มากลบรสชาติของฟัวกรานะคะ เรายังได้กลิ่นฟัวกราที่ชัดเจน ทานกับซอสเนี่ยก็จะมีความแซมอมเปรี้ยวขึ้นมาค่ะ สำหรับเมนู special ถัดมานะคะ จะเป็นคานิมิโซะค่ะ ซึ่งเขาจะเสิร์ฟท่านละ 1 เสิร์ฟนะคะ
นี่เขาก็จะแบบย่างมาแบบใหม่ๆร้อนๆเลย
มันหนึบ เข้มข้น มีความ creamy มากนะคะ รสชาติของเขานะคะจะมีความเค็มนิดๆค่ะ เป็นความเค็มในระดับที่เรายังสามารถทานเปล่าๆได้นะคะ ซึ่งอย่างบางที่เนี่ยเค็มมากจนเกินไปเนี่ยจอมก็จะเอาไปคลุกข้าวค่ะ แต่ว่าอันนี้สามารถทานเปล่าๆได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วจอมก็เพิ่ม texture ความแบบกรุบกริบนะคะ โดยเติมอิคุระท็อปปิ้งทานเข้าไปคู่กันค่ะ ใส่ไปเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะเป็นเนื้อ prime rib ค่ะ ซึ่งทางเชฟนะคะจะเสิร์ฟคู่กับมันบดนะคะ แล้วก็ขนมปังสไตล์แบบ Yorkshire pudding นะคะ สำหรับตัวเนื้อที่ทำมานะคะ มีความหนานุ่มแล้วก็เคี้ยวง่ายเลยค่ะ ตัวมันบดนะคะเขาทำมาได้ดีมากเนื้อแทบจะเป็นเนื้อมูสมันบดเลยค่ะ น้ำเกรวี่ก็กลมกล่อมค่ะสำหรับเมนูนี้เป็นข้าวดงบุรินะคะ เป็นข้าวเนื้อวากิวตุ๋นค่ะสำหรับเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่จอมชื่นชอบนะคะ เราทานเนื้อเข้าไปเนี่ย เนื้อมีความนุ่มเปื่อย คือทานแล้วแบบ แทบไม่ต้องใช้แรงเคี้ยวเลยค่ะสำหรับข้าวนะคะ ถ้าท่านใดกลัวว่าจะอิ่มนะคะ อาจจะขอน้อยหน่อยหรือไม่ขอรับข้าวก็ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ตัวแรกที่จอมยังไม่เคยทานค่ะปลาไทยนะคะ
เป็นปลา
เชฟเขาเอาไปสะดุ้งในน้ำร้อนค่ะ โดยเชฟบอกว่าก็จะมีรสชาติคล้ายกับปลาเก๋านะคะ
Texture เขานะคะก็จะมีความแบบมีความหนึบ กรุบนะคะ ตรงช่วงหนังนี่มีความแบบกรุบเลย แล้วก็รสชาตินะคะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ สำหรับซาชิมิตัวอื่นๆนะคะ ขอบอกว่าเขาก็คุณภาพดีมากๆนะคะ ปลาแต่ละชิ้นเนี่ยแร่มาได้แบบชิ้นใหญ่นะคะ แต่ก็พอดีคำค่ะ แล้วก็มีความสดนะคะ ปลาไม่มีเสี้ยนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่เขาใช้วัตถุดิบที่สดมากนะคะ แต่ละชิ้นที่เราเคี้ยวไปอะค่ะ มันก็จะมีความหนึบ กรุบสดเด้งค่ะ สำหรับเมนู on ice นะคะ ขอบอกว่าทุกตัวก็มีความพรีเมียม มีความสดค่ะ ในส่วนของคนที่ชอบทาน cold cut นะคะ ที่นี่มี cold cut หลากหลายรูปแบบให้ได้เลือกเลยค่ะ อาหารอื่นๆเขายังมีอีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยก็ถือได้ว่าเขาทำรสชาติออกมามีความกลมกล่อมทุกเมนูเลยค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทานขนมนะคะก็เป็นขนมหวานแล้วก็เป็นผลไม้นะคะ station ของขนมหวานของที่ห้องอาหารนะคะมีความแบบน่ารักตะมุตะมิมีความเป็นแบบกลิ่นอายความเป็นแบบJapanese style มากนะคะแล้วก็ขนมแต่ละอย่างเนี่ยน่ารับประทานจริงๆตัวแรกอันนี้เป็น ฮอกไกโด ข้างในเป็นฮอกไกโดมูสแบบนี้ค่ะ อร่อย ตัวนี้น่ารักมากตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่มูส เสิร์ฟมาจาก ช็อกโกแลตแบบนี้ด้วยนะคะ ดีงาม ตัวนี้เป็นมาการอง หนุก เมนูขนมหวานนี่คือแบบ ทุกเมนูที่ทานมานี่คือแบบ ไม่มีอะไรที่มันเป็นแบบความหวานโดดเลยอ่ะเป็นแต่ความขนมหวานที่มีความละมุนแล้วก็มีความ น่ารักมีความโอ๊ยน่าทานไปหมดเลยแนะนำมากๆเลยนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงความประทับใจความเซอร์ไพรส์นะคะที่
มีสร้างบรรยากาศครับ <laughs>
ทางห้องอาหารมีให้โดยที่เราไม่รู้ล่วงหน้าเลยนะคะ
ครับผมแล้วก็จะมีกลิ่นนะครับเป็นชาคาโมไมล์
มีกลิ่นหอมแล้วก็มีความเย็นด้วยค่ะ โอ้เป็นความ เซอร์ไพรส์แล้วก็ความแบบ อลังการมาก
สำหรับเมนูนี้นะคะเป็นความประทับใจมากเลยค่ะเป็น Pineapple Sorbet นะคะเขาให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะให้ท่านละ1เสิร์ฟค่ะ
โดย เย็น มาก หอมมากอันนี้เป็นกลิ่นของคาโมไมล์ นี่เป็นไอติมซอเบต์นะคะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ชื่นดีมาก หวานกำลังพอดีมี texture ของสับปะรดด้วยนะคะ
และวันนี้นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งมื้อแห่งความประทับใจที่จอมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ค่ะเหมือนเดิมนะคะก็มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะก็ขอบอกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่จอมมีความประทับใจมากๆนะคะก็ถ้าให้จอมสรุปโดยรวมนะคะสำหรับวันนี้จอมมาทานเป็น Sunday Brunch นะคะที่ห้องอาหารUp and Above ค่ะซึ่งเขาเป็นห้องอาหารอยู่ที่โรงแรมนะคะ ดิ โอกุระ เพรสทีจ กรุงเทพค่ะความประทับใจอันแรกนะคะคงเป็นเรื่องของรสชาติของอาหารที่นี่มีความกลมกล่อมมากๆในแต่ละเมนูนะคะวัตถุดิบที่เขาใช้ในแต่ละเมนูเนี่ยถือได้ว่าคัดสรรมาอย่างดีเยี่ยมอย่างตัวอาหารที่เป็นตัวที่จำประทับใจมากๆเนี่ยก็เป็นตัว Canadian ล็อบสเตอร์ นะคะรวมไปถึงฟัวกราด้วยแล้วก็คานิมิโซะค่ะซึ่งเขาคัดสรรวัตถุดิบมาทำได้อย่างแบบพรีเมียมมากๆนะคะในแง่ของความหลากหลายนะคะจอมคิดว่าคือถ้าเทียบ ลักษณะของห้องอาหารที่เป็นนานาชาติของโรงแรมนี้เนี่ยอาจจะมีความหลากหลายน้อยกว่าแต่ว่าด้วยความหลากหลายที่น้อยกว่าเนี่ยแต่ละ station ของเขาเนี่ย มีการคัดสรรในแต่ละเมนูมาอย่างดีเยี่ยมแล้วนะคะทุกเมนูที่อยู่ในแต่ละ station เนี่ยถือได้ว่าบางเมนูเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่าง station อาหารญี่ปุ่นมีปลาหลายตัวที่จอมก็ไม่เคยรับประทานมาก่อนเลยนะคะจอมคิดว่าการที่ไม่ได้หลากหลายมากแต่ถือว่าในแต่ละอันที่เลือกมาเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมแล้วแล้วก็ทุกอันที่เลือกมาเนี่ยก็คือจอมชอบทานทุกเมนูเลยแล้วก็อีก station ที่จอมประทับใจมากๆคงเป็น station ของขนมหวานค่ะด้วยความที่เขาเป็นโรงแรมในเครือของญี่ปุ่นนะคะการจัดวางขนมหวานหรือ display หรือ sensing ที่เราเห็นไปสิ่งแรกเนี่ยคือสวยด้วยตาอันดับแรกเลยอะค่ะขนมมีความแบบละมุนสวยงามมากๆนะคะแล้วก็ยิ่งพอเรารับประทานไปแล้วเนี่ยก็มีความละมุนแบบสมกับหน้าตานะคะแล้วก็ในแง่ของบรรยากาศของที่นี่นะคะห้องอาหารนะคะที่เนี่ยเขาก็จะมีการ มีดนตรีสดด้วยนะคะก็จะเป็นความผ่อนคลายสบายๆตัวห้องอาหารนะคะไม่ได้ถึงกับใหญ่โตมากนักนะคะแต่ว่าด้วยความที่ห้องอาหารเนี่ย มีลักษณะที่เป็นเพดานที่สูงมากนะคะประกอบกับผนังเนี่ยเป็นพาโนรามาคือเป็นกระจกใสรอบเลยเนี่ยก็จะทำให้เราแบบมีความสบายๆไม่แออัดเลยนะคะเป็นสไตล์ modern ก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศที่มีการความผ่อนคลายมากๆเลยนะคะแล้วก็ในแง่ของการบริการเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่นี่มีความยิ้มแย้มใส่ใจบริการ ดีทุกคนนะคะได้มาตรฐานเลยแล้วก็สิ่งที่จอมยังไม่เคยมีประสบการณ์ที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ยที่โรงแรมเขาพยายามสร้าง moment หรือสร้างบรรยากาศของความว้าวความประทับใจอย่างจอมนั่งรับประทานอาหารอยู่เนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่ามาเสิร์ฟขนมหวานที่เป็น pineapple sorbet อะค่ะแล้วก็มีการเหมือนแบบมี ควันมีความหอมของกลิ่นแบบชาคาโมไมล์ต่างๆเนี่ยมีความประทับใจมากๆ ถือได้ว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่จอมยังไม่เคยได้รับจากการไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหารอื่นเลยนะคะ ที่เป็นบุฟเฟ่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ความสะดวกสบายค่ะ ด้วยความที่โรงแรมนี้นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองที่ถนนวิทยุนะคะ การเดินทางมาสามารถเดินทางมาได้อย่างสะดวกสบายมากๆ เราสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามาที่สถานีเพลินจิต แล้วก็สามารถเดินเชื่อมมาที่โรงแรมได้นะคะ หรือว่าถ้าเรานำรถส่วนตัวมาที่โรงแรมก็มีที่จอดรถรองรับมากมายเลยค่ะ ก็ถือได้ว่าในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่จอมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ลองมามีประสบการณ์กับ Sunday Brunch นะคะที่ห้องอาหาร Up and Above ค่ะ โดยที่ห้องอาหารนี้นะคะ เขาจะมีแค่เดือนละ 2 ครั้งคือ week ที่ 2 กับ week ที่ 4 เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ถ้าวันไหนเพื่อนๆมานะคะ มีประสบการณ์เหมือนหรือไม่เหมือนกับวันที่จอมมายังไงนะคะ ก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วก็ อยากแนะนำให้จอมไปรับประทานที่ไหนเนี่ยก็เขียนแนะนำกันได้เลยค่ะ แล้วก็ท้ายนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้จอมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จอมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ